มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตกอยู่หน้าสื่อมาตลอดนะคะ ในช่วงพักใหญ่ๆที่ผ่านมาสำหรับนางเอกขวัญใจมหาชนเบลล่าราณีนะคะ เรียกว่ามีสารพัดประเด็นสารพัดข่าวรอให้ออกมาเคลียร์ไม่หวาดไม่ไหวจริงๆค่ะ โดยเฉพาะคลิปร้องเพลงที่ชาวเน็ตแห่แชร์ว่อน จับโยงใส่ความรักครั้งเก่านะคะ ล่าสุดเบลล่าได้เคลียร์ทุกเรื่องค่ะ โดยเบลล่าบอกว่าเพลงแรกอย่างผู้สาวขาเลาะที่มีท่อนซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั่นเป็นเพียงร้องในงานอีเวนต์เมื่อวันก่อนสาเหตุที่ร้องเพลงนี้เพราะว่าทางเจ้าของงานอยากได้เพลงที่สนุกสนาน ซึ่งมีอยู่ในสต็อกเลือกอยู่ไม่กี่เพลงนะคะ และเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ยืนยันไม่ได้มีเจตนาอะไร ส่วนอีกเพลงอย่างใจนักเลงนั้นก็เห็นอยู่ แต่เหมือนเป็นการเอากลับมารีโพสต์ใหม่ค่ะ เป็นเพลงที่ร้องไว้เมื่อ 4 ปีที่แล้วไม่เกี่ยวอะไรค่ะ สภาพจิตใจตอนนี้ยืนยันว่าปกติดี ก็ใช้ชีวิตกับปัจจุบัน เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่มีนัยยะสำคัญอะไรกับเบลอีกแล้ว อยากจะโฟกัสกับปัจจุบัน คนเราต้อง move on ค่ะ เรื่องข่าวงดรับอีเวนต์เพราะว่าไม่อยากจะพูดถึงอดีตคนรัก แม้ว่าจ้างงานเป็นล้านนั้นเบลล่าตะโกนถามผู้จัดการส่วนตัวให้ เป็นคนตอบ ยืนยันรับปกติไม่มีปฏิเสธจ้างได้นะคะ ส่วนข่าวกับกองทัพนั้น นางเอกสาวบอกว่าไม่ได้ไปทำบุญด้วยกัน ในวันพระใหญ่นั้นตนแล้วก็ครอบครัวเดินทางไปก่อนแล้วก็กลับมาแล้ว และพีคได้มาปรึกษาว่าไปถวายเทียนที่ไหนดีก็เลยแนะนำไป เรื่องความรักครั้งใหม่ตอนนี้ยังไม่มีใครที่คลิกจริงๆค่ะ ถ้ามีแล้วก็แน่ใจเมื่อไหร่บอกแน่นอนไม่ปิดบัง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ